เมนูวันนี้ ยำมาม่าครับ
หาทำมากค่ะทุกคน
อันดับที่สอง
อันดับแรกก่อนเนาะ
อันดับแรกแล้วโอเค
ใช่ เราจะให้พ่อบ้านใจกล้าของเรา เริ่มปรุงน้ำยำก่อน
ทุกคนจดสูตรด้วยนะ
แต่ระหว่างเขาจะปรุงน้ำยำนะคะ
อร่อยแน่นอน
เอามาม่าใส่ลงมาในนี้ก่อนหนึ่งห่อ
มาม่าใส่ก่อนวางถ้วย
อ่า ใส่ลงไปหนึ่งห่อก่อนเนาะ พอเนาะ
หนึ่งห่อ
พออิ่มไหมเธออะ
อืม
ท่าท่าดูท่าดึงนะดูท่าดึงนะ
แล้วก็
ห่อเดียวเธอพออิ่มไหมใส่ลงไปเลยเดี๋ยวเธอจะใส่สองห่อ
ไม่พอหรอก ต้องห่อไปเลย
คนอะไรกินเก่งจริงเลย
เทหมดเลยเนาะ
หมดเลย
แล้วเราก็
คนอะไรกินเยอะจริงอะทุกคน
เอาผงวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน จะกินไว้ก่อนก็ได้ อมไว้ก่อน อมไว้ก่อน
ผมไว้ก่อนก็ได้ วางมาใกล้ๆ
ใช่ค่ะนะ
อุ๊ยทำไมร่วงอ่ะ
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ นี่เราก็จะใส่ให้พ่อเราก็ให้พ่อบ้านใส่ อ่า มาให้เรานี่ อ่ะ เราให้ใส่นี่เนาะ ไม่ได้ให้ใส่ปาก
เขาต้องนานๆได้กินที
ที่บ้านไม่มีมาม่าให้กินเหรอคะ
อืม
ถึงได้ต้องมากินที่นี่ใช่ไหมทุกคน ที่บ้านไม่มีมาม่าให้กินเหรอคะ
อืม
หมดเลยอะทุกคนเล่นซะหมดเลย อ่า เราก็ปรุงน้ำยำนะคะ
อืม
ใส่น้ำตาล
น้ำน้ำตาล
พี่แมวดำนั่นแหละ ใส่น้ำตาลลงไปในนั้นหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
นังนี้
อ้าว
อ่ะแม่ถือให้แม่ถือ
เฮ้ย
ทุกคน
แล้วอะไรใส่
จะเอาน้ำตาลใส่นี่ ปวดหัวมากนะ
เอาเอา
อ่าหนึ่งช้อน ใส่ไปเลยค่ะ โอเค ผงชูรส ผงนัว ผงนัว
ผงนัวหนึ่งช้อน
ไม่ถึง หน่อยหนึ่งพอ ต้อยหนึ่งพอ
ช้อนครึ่งพอ
ไม่ต้องครึ่งช้อน เอาเยอะไปเยอะไป
นี่
เอาอีกนิดนึงโอเคพอพอไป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 ช้อน โอเค แล้วก็ น้ำปลา
น้ำปลาแท้
ตา
ยังไม่บอก
อ่ะล่าสุดเปิดน้ำปลาไม่เป็นแล้วจ้ะ ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครึ่งหนึ่งก่อน โอเคพอ
เอาไหม
พอก่อน อ่า แล้วก็น้ำกระเทียมดองหน่อยนึง
น้ำกระเทียมดอง
อ่า สัก ครึ่งหนึ่งของอันนี้ โอ้โหนั่นแหละไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ย
มันก็ออกหวานๆหน่อยอ่ะ แล้วปาก็เอาพริกใส่ไปเลย หมดหมดไหมเอาหมดไหม
พริกสด
เอาหมดไหม
เราว่าจะเผ็ดไปปะ
เอาครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่งอะ เอาครึ่งหนึ่ง พอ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  ขนาดบอกเอาครึ่งหนึ่งอะทุกคน อันนี้เขาไม่ได้เรียกครึ่งนะคะ เขาเรียกเหลือเศษแล้ว
มา
อ่า แล้วปาจะใส่เครื่องเครื่องไอ้นี่ได้ไหมเครื่องมาม่าด้วยไหม
ใส่ใส่ใส่
อ่าหนึ่งห่อ นี่เอาใส่นี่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  ใช่
พริกเผาต้องใส่ดีไหม
พริกเผาหน่อยหนึ่งก็ได้อะ
หน่อยหนึ่งเนาะ
ใช
พริก่เผาเนี่ยเราต้องบีบก่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจับตัวเป็นก้อนส่วนใหญ่อะ
ไม่ทุกคนมีเทคนิคมีเทคนิคเนี่ยเริ่มจะเป็นพ่อครัวได้แล้วค่ะ
นี่ ก็ลงไป
อืม นี่ โอเค อ่าใส่
อ่าฮะแล้วก็ไงต่อ
อ่าบีบมะนาวที่บีบมะนาวเห็นไหมแม่เอามาให้แล้วตัวช่วย คว่ำเนาะคว่ำคว่ำคว่ำค่ะ
อย่างนี้เหรอ
อ่าเพราะเดี๋ยวมันจะกองเม็ดให้ป๊าป๊าด้วย
อือหือ
อืม
พอไหม
พอไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่ม
อีกสักซีกน่าจะดี
อ่ะอีกสักซีกน่าจะดี อ่ะ
อ้าว
อันนั้นกะว่าหั่นไว้ให้มันสวยๆไง
พบกันอีกแล้วมีดิโต้แก้วหน้าม้า
คมจริงนะ
มา
ระวังนิ้วนะคะ ไม่เอาน้ำแดงนะคะ เอาแต่มะนาวนะ
กรึบ
นี่ อืมโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้จะหล่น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 
เอาที่บีบมาที่บีบมาเอาอันเก่าออกยังคะ
ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหม โอเค
ก็
ใส่ลงไป โอเคอ่ะพอก่อนพอก่อนพอก่อนเนาะอ้าวคน
อืม
คน คนไหม
นี่มันก็เวลารวมกันนะมันจะประมาณนี้
สีมันจะสวยๆหน่อย
อืม
อ่ะคนคนงอน ป้าเป็นคนไหม วิสีส้มสวยน่าทานนะ สีสวยนะคะทุกคนสวยจริงไม่ได้ล้อเล่น
นี่ถ้าสวยจริงนะอยากโชว์อีกแล้ว นี่ไง
พอละพอละเส้นเส้นจะอืดละเส้นจะอืดละ
มา
ล่าสุดเส้นจะอืดละ อ่าป๊าป๊าตักเส้นขึ้น ให้ป๊าตักเส้นขึ้น
ต้องปิดแก๊สก่อนไหม
เดี๋ยวจะลวกไส้กรอกไงคะ
เพราะเราก็ใช้น้ำนี้ไปเลยไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ใช้น้ำนี้ไปเลย
ก็จะมีน้ำน้ำน้อยไม่เป็นไรเนาะ
อืมเอาไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่เอามือเราไว้ก่อนเนาะ อืม กลัวน่ากลัวมากนะทุกคนทำกับข้าวเขาอะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำร้อนกระเด็น น้ำร้อนกระเด็นใส่เท้า
ขอโทษเราขอโทษ
มาแม่ตักให้ไหมที่เหลือ
จะไม่ไว้ใจเราเหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ ทุลักทุเล อ่า
ยังไม่หมดจะได้
นะเดี๋ยวแม่ตักให้ที่เหลือเนาะโอเคเนาะ
จะไม่ไว้ใจเราแน่ๆเลย
ไว้ใจ แต่ไม่มากเท่าไหร่ อ่าโอเค นี่อีกหน่อยนึง อ่าโอเคอ่ะป๊าป๊าคนคนหน่อยเดี๋ยวแม่ขออนุญาตใส่อันนี้แทนป๊าป๊านะ โอเคไหม
ได้ได้เราอนุญาต
อันนี้แม่ก็จะใส่หมูยอกับไส้กรอกลงไปนะคะ แล้วก็อันนี้ป๊าป๊าเขาเรียกร้องมา เห็ดหูหนูขาว เขาชอบกิน สำหรับแม่แม่ว่ามัน ไม่เท่าไหร่
อร่อย อร่อยมันจะกรึบกรึบ
เขาชอบแต่เราก็เฉยๆอะทุกคน
เพราะเราก็รวมทุกอย่างไปเลยทีเดียว
ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นทีเดียวอ่ะคนๆหน่อยคนๆหน่อย
เขากดๆหน่อยใช่ไหม
ส่วนหมูสับอะค่ะ เรารวนไว้ให้เขาแล้วนะ เราใช้วิธีรวนเอา
มันจะได้
นุ่มๆหน่อย ไม่แข็ง
อ่า texture มันจะได้แบบ
ใช
กิ่นพอดีพอดี
อ่า พอแล้วแหละ พอมันสุกแล้วแหละ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ตัก
อ่ะแม่ขออนุญาตปิดแก๊สนะคะ
ปิดเลยเราอนุญาตแล้ว นี่สุกแล้วเนาะ
ค่ะ ผู้ช่วยเชฟขออนุญาตปิดแก๊สนะคะ ขอให้เชฟเขาได้ทำหน้าที่ของเขา
ตักอย่างรวดเร็วเริ่มทำนานแล้วนะ ทำอาหารมาสามวันวันนี้วันที่สี่
เริ่มชำนาญแล้วนะคะ
พรุ่งนี้จะเปิดร้านละ
ร้านทำอะไร
ร้านทำอาหารร้านอาหารอะไรเงี้ย
เราเหนื่อยนะ
เปิดเลย
เราเหนื่อย
ฝึกทำมาสี่วันเปิดร้านอาหารเลย
เราเหนื่อย พรุ่งนี้ทุกคนอยากให้ป้าทำอะไรให้ชิมอะ ทำอะไรให้ดู
มันก็ต้องเป็นเมนูยากๆอยู่แล้วถ้าเราทำอ่ะ ไม่งั้นมัน
มันไม่เฟี้ยวหรอ
ใช่มันไม่เฟี้ยว
เธอเคยถามเราไหม
ไม่เฟี้ยวเงาะ
เธอเคยถามเราไหม
เมื่อเดิมเราก็จะตะลุยเมนูที่มันเกี่ยวกับแคมปิ้งอ่ะ
พรุ่งนี้ทำเมนูอะไรดีทุกคน ย่างๆมั้งไหม
ได้
แล้วเราก็จะใส่หมูสับเข้าไปเลยนะคะ นี่ขออนุญาตใส่หมดเลย
แล้วก็
คนเลย
คนให้ดูอีกแล้ว ขยันลุกซะด้วยวันนี้
โอ้โห ฟันขึ้นเลยอะทุกคน
นี่ อือ
เดี๋ยวเราขออนุญาตเอานี้ออกก่อน ผู้ช่วยเชฟขออนุญาตเอาหม้อน้ำออกก่อนนะคะ
เพราะว่ามันอันตราย
มันอันตราย
มันอันตราย
ผู้ช่วยขออนุญาตตกเตานะคะเชฟ
ได้อนุญาต คนเป็นเชฟก็ต้องออกคำสั่งเป็นธรรมดาเนาะ
จะเผ็ดไหมอะเชฟ ดูสีไม่ค่อยน่าเผ็ดเท่าไหร่
เพิ่ม เพิ่มอะไรดี
เดี๋ยวเชฟลองชิมก่อน
เพิ่มพริก เพิ่มพริก
เชฟลองชิม เชฟจะได้รู้ว่า เออ มันต้องเพิ่มไหม อ่ะ เชฟชิมสีมือเชฟเลย
ชิมอะไรที่มันเข้าเนื้อ เส้นเหรอ
เส้นนั่นแหละค่ะ เอาช้อนไหมเอาช้อนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขออนุญาตนะทุกคน
อืม ขาดอะไร ดูหน้าแล้วขาดนะคะทุกคนขาดความอร่อย
ขาดความอร่อย อ่าความเปรี้ยว
อ่า
เพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนิดหนึ่ง
เผ็ดด้วยไหมเพิ่มเผ็ดไหม
เราว่าเผ็ดอยู่นะ
อ๋อเผ็ดอยู่เพราะว่าเราใช้พริกแดงจินดา
ใช่เห็นเขาว่าใส่ไม่เยอะนะแต่มันเผ็ด
ไม่
หวาน
ขาดหวานด้วยเหรอ
มีปะ
อันนี้อันนี้น้ำตาลก็ได้เอาน้ำตาลแทนเพราะใส่อันนี้ไปเยอะละ โรยโรยเอา น้ำตาลครึ่งหนึ่งไอ้นู่นครึ่งหนึ่งก็ได้ โรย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 
เนี่ย
อ่าแล้วก็อันนู้นหน่อยนึง
อะไรนะ
น้ำกระเทียมดองหน่อยนึงก็ได้
คือน้ำกระเทียมดองก็จะช่วยเรื่องความหวานด้วยใช่ไหม
ใช่มันก็จะมีความหวานด้วยหน่อยนึงน้ำกระเทียมดอง
เปิดยังไงเนี่ย
พอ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 ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันจะขาดไหม ถ้ามันขาดก็คือขาดความอร่อยแล้วล่ะ
ใส่อีกสองไหมมันจะได้หอมพริกเผา
แล้วแต่แล้วแต่ อ๋อพริกเผามันจะขยี้ยากแล้วนะ
เอาเหรอ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ใส่ได้อยู่
งั้นเดี๋ยวขยี้ซ้ำเอาเนาะ
ได้ค่ะ ขอชิมหน่อย ขอชิมฝีมือเชฟใหญ่หน่อย ผู้ช่วยขอชิมก่อนนะคะ
นะฮะอนุญาต ขยี้เลยเนาะ
อืม อันนี้ใส่ไหมล่ะ หรือพอแล้ว
ว่ามันจะเค็มไปปะถ้าใส่อ่ะ นี่ไหมพอเราใส่พริกเผาอ่ะ มันดูจัดจ้านขึ้น
อืม พอแล้วจับให้นะคะเพราะเหมือนมันจะรื่นหน่อย
ลองขยี้ขยี้หน่อยเนาะ
อืมเอาพอละพอละไปลองชิมดิว่ารสชาติปลาโอเคหรือยังถ้าโอเคแล้วเราจะได้ใส่ผัก
อะไรดีอ่ะ
อะไรก็ได้
นี่นะ
พอยัง
ก็พอได้นะ
ยังเหลือมันยังขาดอะไรอยู่
ผงปะผงมาม่าปะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้เราบอกให้ใส่เธอบอกว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม
ใส่ไปเลยเนาะ
อ่ะ งั้นแม่ยังไม่ชิม น้ำตาลอีกหน่อยไหม หรือน้ำกระเทียมดอง
อืม น้ำกระเทียมดองดีกว่าจะได้เพิ่มความฉ่ำ
ราดไปตรงนี้ก็ได้ โอ้โหทะลักทุเลมาก
คือน้ำยำเราไม่ได้ปรุงไว้เลยไว้แล้วมันก็จะยากนิดนึง
ใช่ เพราะว่าเรากะว่าจะให้เขาทำเองเผื่อครั้งต่อไป เราไม่อยู่เราไปทำงานเราไปเที่ยวกับเพื่อน ให้เขาทำให้ลูกกิน แต่ว่ามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ถ้าถ้า เอาถ้าถ้าถ้าดีเลยน่าจะต้องเป็น ปรุงน้ำยำแยกเนาะ
ใช่แบบที่แม่เคยทำใช่ไหมล่ะ
ใช่ มันก็จะมันก็จะรสชาติ
อ่า มันก็จะไว
ควบคุมรสชาติได้ง่ายกว่า
อ่าพอละพอละปาลองชิมสิว่าโอเคยัง
อันนี้เป็นหมูยอ ไม่เหมือนติดมาหลายอันอย่าง
อร่อยละ
โอเคนะ
อร่อยแล้วเราจะใส่ มะเขือเทศค่ะ อีกหนึ่งชิ้นมันไม่ยอมลง แล้วก็
เพิ่มพริกอีกนิดนึงไหม
ฮะจะใส่พริกเหรอ อ่ะ
อีกนิดเดียวพอ อืม
อ่าอีกนิดเดียวพอป๊าป๊าบอกอีกนิดเดียวพอ เห็นไหมขออนุญาต
แล้วก็อะไรต่อ
อ่าแล้วก็หอมใหญ่ค่ะหอมใหญ่ซอย
หอมใหญ่
อ่า แล้วก็ใส่ ความหอมเพิ่มความหอมด้วยต้น กุนช่ายหรือว่าตั้งโออ่ะป๋าหั่น
ตั้งโอ
ต้นเดียวพอไหมเหลือสองต้น
อ่าประมาณนี้เหรอประมาณนี้ป่ะ
เอารากออกก่อนนะเอารากก่อนเอารากทิ้งก่อน
นี่เลยเหรอ
เอารากอ่านั่นแหละแหละเออเอาขึ้นอีกขึ้นอีกคืออ่ะใช่เอารากทิ้งเสร็จหั่นประมาณหนึ่งข้อนิ้ว
นี่เหรอ นี่เหรอ หนึ่งข้อนิ้วประมาณนี้
อ่าไม่ได้เอานิ้วเธอนะ เอาแค่เอาแค่ตั้งโอนะ
บางอันก็ยาวไปนะไม่เป็นไรเนาะ
อ่ะอ่ะ ไม่ก็คงจะไม่เป็นไรแล้วเนอะทุกคน ไม่นี่นี่ซอยอะไร
อืมไม่บอกไม่บอกความลับ
ซอยอะไร
พลาดหมดเลยเนาะ
ก็ใส่ใช่ใส่ไปเลย แต่ถือเอาแก้วมีแก้วหน้าหมาเราไว้ก่อนนะแล้วก็คน
มา
คนไหมคะ
คนสิ
อ๋อเหรอโอเค ไม่ไม่ คนข้างล่างขึ้นข้างบนมั้งนะคะรู้สึกว่าคนแต่ข้างๆเข้าตรงกลางข้างๆตรงกลาง
อืมไม่มือใหม่ก็อย่างนี้แหละแต่พรุ่งนี้จะเปิดร้านละ
ใครจะเป็นลูกค้าคนแรก
ค่ายเธอนี่แหละ
ไม่เป็นไร ทุกคน
เงินกินกัน
ช่วยด้วย
ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม ฝากไว้ให้คิดด้วยนะ บางทีเราควรนิดๆน้อยๆทุกคนอย่าว่าเรานะ
เลขบัญชีเดิมนะ
แค่เราแค่อยากแบบ
เลขบัญชีเดิมนะ
อยากเล่นอะไรบ้าง
เลขบัญชีเดิมนะ
โอเคโอนไปให้เอง อ้าว
อ่า
ได้แล้ว
ตอนนี้ก็จะน่ากินแล้วทุกคนดูดิ นี่เขียวเขียวแดงแดง
กินทีเป็นกะละมังเลยนะ
<laughs> อ่ะปาชิม อุ้ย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 
อืม
ต้องพาเราไปซื้อ ถ้วยใหม่เลยนะไกลด้วยนะ
เนี่ยเหรอชิมเลยเหรอ
ชิมเลย
อืม
มือสั่นเลยอะทุกคน
อืม
ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
สุดยอด
อร่อยกว่าทีแรก พรุ่งนี้ยำให้ได้รสชาตินี้ได้ไหม
อืม ไม่แน่ใจ
อร่อยไม่ซ้ำ
จำสูตรไม่ได้
ยำมาม่าโบราณ
ใช่
คิดสูตรเมื่อวาน บอกโบราณไปก่อน อ่า ขออนุญาตนะคะเราจะชิมแล้วนะ ขอตัดขอชิมรสชาติเชฟหน่อยว่า
ถ้าสู้เธอไม่ได้วะ
ไม่ อ่ะ ทุกคนอยู่โคตรเป็นนะ อยู่โคตรเป็นอะ
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ
อยู่โคตรเป็นเลยอะ ไม่เป็นไรบาก็ยำอร่อยยำอร่อยกว่าเราอีก อุ้ย ร่วงหมดเลย
แต่ว่าไม่รู้ความจริงไง ไม่รู้ความจริงไง
ร่วงหมดเลยทุกคนไม่ได้กินเลย
ปฏิกิริยาออกไง
ปลากระยำอร่อยเนี่ยพรุ่งนี้ทำขายได้เลย ใช่ไหมทุกคน
น่าสนใจนะ เปิดร้านเลยไหม
อืม แข่งกับเจ๊บัมโพธาไซได้เลยนะ
เฮ้ย ครับ เอาเจบัมไว้ก่อน
อ๋อ
เจบัมนี่เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งโพธาไซ
ใช่เพราะข้าอยู่คนเดียว <laughs> เฮ้ยแต่อร่อยจริงยำเจบัมอร่อย
อืมอร่อยจริงๆนะเนี่ยไม่โกหกเขา
โอเคยังไงเราฝากเมนูไว้ด้วย
ยำมาม่า
รวมมิตรที่
ที่
ที่อะไร
ไม่มีทะเลเลย
ไม่มีทะเล
รวมมิตรยังไงก็
รวมมิตรง่ายๆแล้วกัน เท่าที่มี
เท่าที่มี ยำมาม่าเท่าที่มี
เท่าที่ฉันมี ก็มีแค่ความรักให้กับเธอได้หมดใจ เธอว่ายังไงพอแล้ว
พอเลยเนาะ
เจ็บเปลี่ยน
เนาะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย